สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เล่ก็จะมารีวิวน้ำมันหอมระเหยนะคะ กลิ่นที่เล่ชอบมากๆ แล้วก็ใช้ได้บ่อยมากในชีวิตประจำวันนะคะ ต้องเอ่อขอบอกก่อนว่าน้ำมันหอมระเหยที่เล่จะพูดถึงเนี่ยคือน้ำมันหอมระเหยของ doterra นะคะ เขาเป็นน้ำมันหอมระเหยสัญชาติอเมริกานะคะ ก็ตอนนี้ doterra เป็นบริษัทผลิตน้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ก็วันนี้ที่เล่อยากจะรีวิวก็คือสี่กลิ่นนี้นะคะ สี่กลิ่นนี้ นี่เองนะคะ เป็นนะคะ เป็นกลิ่นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผลไม้ตระกูล citrus นะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นจำพวกผลไม้ตระกูลส้มทั้งหมดเลยนะคะ ทำไมเล่ถึงชอบนะคะ เพราะว่ากลิ่นพวกนี้มันเป็นกลิ่นที่ดมแล้วไม่เบื่อนะคะ มันไม่ได้ให้ feel รู้สึกว่าหวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันดมแล้วมันได้ feel ของความสดชื่นนะคะ ความหอมนะคะ อาจจะมีหวานนิดนึงนะคะ ก็เล่ก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้ได้ทุกวันไม่มีเบื่อเลยนะคะ ใช้ยังไงนะคะ ใช้ยังไงก็เล่จะหยดใส่เครื่อง diffuser หรือเครื่องกระจายกลิ่นนะคะ จริงๆใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าของเล่จะใช้ของ doterra เองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมีโมเลกุลที่เล็กมาก แล้วก็กระจายกลิ่นได้ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าห้องใหญ่ขนาดไหนก็เอาอยู่นะคะ ก็จริงๆ กลิ่นที่เล่ชอบสี่ตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นเกรด therapeutic grade หมดเลยนะคะ เป็นเกรดที่สามารถทานได้เลยเชื่อไหมว่าน้ำหอมน้ำมันหอมระเหยที่เนี่ยมันบริสุทธิ์ถึงขนาดขั้นที่ทานได้เลยนะคะ อย่างขวดแรกเลย ขวดที่เล่ใช้เป็นขวดแรกเลยก็คือเป็นกลิ่น Lemon นะคะ กลิ่น Lemon ของที่นี่จะใช้ Lemon ในการสกัดประมาณอ๋อเกือบห้าสิบประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ผลนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่เป็น Lemon Lemon นะคะ กลิ่นให้ความรู้สึกสะอาดหอมสดชื่นนะคะ โดยเฉพาะที่เวลาเราทำกับข้าวในครัวนะคะ แล้วมันจะมีกลิ่นคาวอาหาร กลิ่นคาวคาวปลาอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถใช้ Lemon เนี่ยหยดใส่เครื่อง diffuser แล้วก็ไปตั้งไว้ในห้องครัวนะคะ รับรองว่าประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีกลิ่นคาวนั้นก็จะหายไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาสามารถช่วยเขาเรียกว่ากำจัดกลิ่นคาวได้ดีมากนะคะ แล้วก็กลิ่นที่สองก็คือจะเป็นกลิ่น Wild orange นะคะ กลิ่นกลิ่น Wild orange ก็จะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นส้มนะคะ เป็นเหมือนส้มป่านะคะ ขวดนี้เอาส้มป่ามาจากเกาะซิซิลีนะคะ ก็ดมแล้ว ให้ความรู้สึกแบบมันจะไม่เขาเรียกว่าไม่เปรี้ยวขนาด Lemon แต่ว่าเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวนะคะ ก็คือกลิ่นส้มนั่นแหละใครที่ชอบทานส้มก็จะรู้ดีนะคะ กลิ่นก็จะสดชื่นเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขวดนี้ก็ทานได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกลิ่นที่เล่เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยจะเป็นกลิ่น Grapefruit นะคะ เป็นกลิ่น Grapefruit ก็เป็นกลิ่นของส้มโอนะคะ ก็คือส้มโอกลิ่นยังไงก็จะเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยนะคะ หอมมาก หอมให้ความรู้สึกสดชื่น หอม แล้วก็มันจะเป็นความหอมที่อยู่ระหว่างกลาง ระหว่าง Lemon กับ Wild orange นะคะ คือมันจะไม่เปรี้ยวขนาด Lemon จะไม่หวานขนาด Wild orange แต่ว่าเขาจะมีความเหมือนจะมีความเย็นนิดๆเพิ่มเข้ามานะคะ เหมือนเวลาเราทานส้มโอค่ะ เราได้กลิ่นเปลือกส้มโอนะคะ เรารู้สึกว่ามันหอมสดชื่นมากเลยเนาะ แล้วก็กลิ่นเนี้ยตอนนี้เป็นลูกรักของเล่ที่สุดแล้วนะคะ เล่จะเปิดบ่อยมากนะคะ เปิดในห้องนอนแล้วก็เปิดตามเปิดอ่าในตัวบ้านเองนะคะ ก็ตอนนี้เวลาเพื่อนฝูงหรือว่าแขกไปใครมาก็ทุกคนจะทักหมดเลยว่าทำไมบ้านหอมจังนะคะ กลิ่นให้ความสดชื่นมากนะคะ ก็จะเป็นกลิ่น Grapefruit เนาะ แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะคะ ถ้าใครเลือกไม่ได้ว่าจะใช้กลิ่นไหนดี เริ่มไม่ถูกนะคะ หรือว่ามีงบน้อยอยากจะซื้อมาสักกลิ่น แต่ไม่รู้จะเอากลิ่นไหนดีในในพวกกลิ่นตระกูลส้มเนี่ย ก็แนะนำซื้อตัวนี้นะคะ กลิ่น Citruss Bliss นะคะ เขาจะเป็น blend oil นะคะ เป็น blend oil ก็คือเป็น oil ที่ผสม ผสมก็คือที่เล่กล่าวมาทั้งหมดแล้ว ผสมมาไว้ในขวดนี้ขวดเดียวแล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะมี Wild orange นะคะ มี Lemon มี Grapefruit นะคะ มีเอ่อเป็นแมนดารินนะคะ ส้มแมนดาริน มีเบอร์กามอตหรือว่ามะกรูดด้วยนะคะ มี tangerine นะคะ ที่สำคัญเขาจะมีวานิลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้เวลาเราเปิดดมปึ้ง อ่า ปลายปลายกลิ่นอะหอมอะคือปลายปลายกลิ่นเขาจะมีกลิ่นวานิลาติดมาด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบกลิ่นวานิลากลิ่นหวานๆนะแนะนำเลยขวดนี้หอมมากนะคะ ก็จะรวมทุกกลิ่นที่เล่กล่าวมาไว้ในขวดนี้เลยนะคะ เป็นกลิ่น Citrus Bliss นะคะ ก็ยังไงทุกคนก็ลองไปซื้อมาใช้ดูนะคะ เล่รับประกันว่าคือมันหอมมากจริงๆนะคะ recommend ค่ะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ